ถ้าความตึงเครียดชายแดนยังไม่จบ ประเทศไทยควรต้องทำอย่างไรต่อไป และเมื่อเสียงเรียกร้องให้ปกป้องอธิปไตยดังกว่าที่เคย นี่คือเรื่องที่คุณห้ามพลาด Intro ยินดีต้อนรับสู่ช่องลำโพงแขวง ครับครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการถกเถียงที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ที่ทำให้ทั้งสังคมตั้งคำถามถึงจุดยืน และท่าทีของไทยต่อสถานการณ์นี้อย่างจริงจัง พร้อมการวิเคราะห์จากอดีต สส เทพไทย เสนพงศ์ที่ออกมาแสดงมุมมองเกี่ยวกับปฏิกิริยาทางทหาร ความจำเป็นในการลดความตึงเครียด และทางเลือกที่ผู้นำไทยโดยเฉพาะนายกอนุทินชาญวีรกูล อาจต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และการทูต เพื่อรักษาอธิปไตยและคะแนนสนับสนุนจากนานาชาติ ปิดท้าย ถ้าคุณอยากเข้าใจมิติเชิงลึกของสถานการณ์นี้แบบรอบด้าน กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับ ค่ะ
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ เอ่อ ต้องบอกว่ามันร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความตึงเครียดครั้งนี้กันครับ โดยมีแหล่งข้อมูลหลักเป็นบทวิเคราะห์จากรายการสนทนาการเมืองรายการหนึ่ง ที่เขาได้เชิญอดีตนักการเมืองอย่างคุณเทพไทยเสนพงศ์มาให้ความเห็นไว้อย่างแหลมคมทีเดียว
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาชวนกันสำรวจ แล้วก็วิเคราะห์แง่มุมต่างๆ ของความขัดแย้งนี้นะคะ ตามที่แหล่งข้อมูลได้นำเสนอไว้ คือเราจะไม่ใช่แค่เอ่อมารายงานเหตุการณ์เฉยๆ แต่จะพยายามทำความเข้าใจแรงผลักดันที่มันอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ทั้งท่าทีของกองทัพ อารมณ์ความรู้สึกของประชาชน ไปจนถึงแบบว่าเกมการเมืองและการทูตที่ซ่อนอยู่ระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟเลยก็ได้ นั่นก็คือเหตุการณ์ความสูญเสียล่าสุดของทหารไทยนายที่ สี่ ซึ่งดูเหมือนจะปลุกกระแสความไม่พอใจในสังคมไทยขึ้นมาอย่างรุนแรงมาก
ใช่ค่ะ มันเป็นชนวนสำคัญจริง ๆ ความสูญเสียครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะคะ แต่มันกระทบความรู้สึกของผู้คนโดยตรงเลย ทำให้เกิดเสียงเรียกร้องที่ดังขึ้นมาพร้อม ๆ กัน จากทั้งฝั่งประชาชนแล้วก็ในกองทัพเอง ที่ต้องการเห็นการตอบโต้อย่างเด็ดขาด หรือที่แหล่งข้อมูลใช้คำที่เห็นภาพมากกว่าว่า ต้องการให้มันม้วนเดียวจบไปเลย
คำว่าม้วนเดียวจบนี่สะท้อนอารมณ์ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือไม่อยากให้ปัญหามันคาราคาซังยืดเยื้ออีกต่อไปแล้ว แล้วในมุมของฝ่ายทหารเองล่ะครับ แหล่งข้อมูลได้ลงลึกไปถึงความรู้สึกหรือเป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้ไหมครับ เพราะดูเหมือนจะมีความอัดอั้นสะสมมานานพอสมควรเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะเป้าหมายที่สื่อสารออกมาจากฝั่งกองทัพตามบทวิเคราะห์เนี่ย มันไปไกลกว่าแค่การตอบโต้เพื่อผลักดันกำลังของอีกฝ่ายออกไปเฉยๆ แต่มันคือการตัดทอนศักยภาพทางการรบของกัมพูชาไอ้พิการ ซึ่งเป็นคำที่แรงมากนะคะ มันสะท้อนความตั้งใจที่จะจัดการปัญหานี้ในระยะยาว ไม่ให้กลับมาเป็นหอกค่อนแคร่ได้อีก
โอ้โห ใช้คำว่าให้พิการเลยเหรอครับ นี่มันมันไม่ใช่แค่การสั่งสอนแล้วนะ แต่มันคือความพยายามจะรื้อโครงสร้างทางทหารของอีกฝ่ายเลย แสดงว่ามันต้องมีเรื่องราวความขุ่นเคืองที่สะสมกันมานานกว่าที่เราเห็นตามหน้าสื่อแน่ ๆ เลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ชัดไปที่เหตุการณ์ปะทะครั้งก่อนๆ โดยเฉพาะกรณีปราสาทตาควาย ที่การหยุดยิงในครั้งนั้น เออฝ่ายทหารจำนวนมากรู้สึกว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำ
อ๋อ
คือเหมือนจบแบบค้างๆคาๆ แล้วหลังจากนั้นก็ยังคงมีการยั่วยุเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดน เหมือนเป็นการกวนประสาทกันไม่เลิกรา ลองนึกภาพทหารที่ต้องลาดตระเวนแล้วเห็นฝ่ายตรงข้ามทำท่าทีเยียยวนทุกวันดูสิคะ ความตึงเครียดมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุเลยค่ะ
พอจะนึกภาพออกเลยครับ มันคือความรู้สึกเสียเปรียบและความไม่พอใจที่ค่อยๆ ถูกสะสม ซึ่งความรู้สึกอัดอั้นของกองทัพกับประชาชนนี่เองครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นฉากหลังสำคัญให้กับการตอบโต้ของฝั่งไทย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราอาจจะต้องมาดูกันก่อนว่า ฝั่งกัมพูชาเขาเอ่อเดินเกมพลาดไปอย่างไร ถึงทำให้สถานการณ์มันบานปลายมาถึงจุดนี้ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของฮุนเซน
ค่ะ ในบทวิเคราะห์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลย นี่คือกลยุทธ์เก่าที่ฮุนเซนเคยนำมาใช้ คือการพยายามใช้สื่อเป็นอาวุธ ด้วยการปล่อยภาพหรือคลิปออกมา เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของผู้นำไทย ซึ่งแหล่งข้อมูลระบุว่ากลยุทธ์นี้เคยใช้ได้ผลมาแล้วกับนักการเมืองไทยคนก่อนหน้าอย่างคุณแพทองธารชินวัตร เขาคงคาดหวังว่าจะสร้างแรงกระเพื่อมได้เหมือนเดิมกับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
แต่ผลลัพธ์ครั้งนี้มันดูเหมือนจะตรงกันข้ามเลยนะครับ ผมก็เห็นข่าวผ่านๆเหมือนกัน แต่ก็ อืม ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีประเด็นอะไรที่น่าตกใจ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ทั้งที่เป็นกลยุทธ์เดียวกันแท้
ก็เพราะว่าตามที่แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไว้เลยนะคะว่าคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมาครั้งนี้มันแป๊ก
ๆแปลกเลยเหรอครับ
ค่ะ คือมันไม่มีน้ำหนักเลย เป็นแค่ภาพการไปทานอาหารที่ร้านอาหารญี่ปุ่น หรือภาพเข้าร่วมประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมสาธารณะที่ปกติมาก มันไม่มีบทสนทนาลับ หรือท่าทีที่น่าสงสัยใด ๆ ที่จะนำไปบิดเบือน หรือตีความให้เกิดความเสียหายได้เลย มันต่างจากกรณีก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีประเด็นให้คนจินตนาการต่อไปได้ค่ะ
แต่จุดที่มันน่าสนใจมาก ๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ คือการที่ฮุนเซนเลือกใช้ไพ่ใบที่ไม่มีน้ำหนักเลยแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ ในบทวิเคราะห์เขาตีความการเคลื่อนไหวนี้ว่ายังไง
แหล่งข้อมูลตีความเรื่องนี้ได้น่าขบคิดมากค่ะ ว่านี่อาจเป็นสัญญาณของการจนตรอก หรือที่ใช้คำแรงๆว่าไฟท่าแตกของฮุนเซน
ไฟท่าแตกเลย
ใช่ค่ะ คือเมื่อไม่มีอาวุธหนักในมือที่จะใช้โจมตีทางการเมืองได้แล้ว ก็จำเป็นต้องหยิบเอาเรื่องเล็กๆ น้อยๆที่พอจะหาได้มาใช้ แม้จะรู้ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพก็ตาม มันเหมือนการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายเพื่อสร้างประเด็น แต่กลายเป็นการเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองให้คนเห็น ว่าตอนนี้ในมือไม่มีไพ่เด็ดเหลืออยู่แล้ว
การตีความว่าฮุนเซนจนตรอกนี่น่าสนใจนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า นี่คือการส่งสารที่ตั้งใจให้ดูเหมือนอ่อนแอ เพื่อลวงให้ฝ่ายไทยประมาท หรือว่าแหล่งข้อมูลมองว่านั่นเป็นการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนเกินไปสำหรับสถานการณ์นี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ซึ่งในบทวิเคราะห์ก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้นั้นทิ้งไปเสียทีเดียว แต่ให้น้ำหนักไปทางแรกมากกว่า ด้วยเหตุผลที่ว่า หากเป็นการลวงให้ประมาทมันน่าจะมีวิธีการที่แยบยลกว่านี้ การปล่อยคลิปที่ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยแบบนี้ มันเสี่ยงต่อการถูกมองว่าหมดมุก ซึ่งทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองมากกว่าจะได้ประโยชน์ในทางยุทธศาสตร์นะคะ และเมื่อเชื่อมโยงกับประเด็นถัดไป มันยิ่งทำให้ทฤษฎีจนตรอกมีน้ำหนักมากขึ้น
ประเด็นถัดไปที่ว่าเนี่ย คือเรื่องแรงจูงใจที่แท้จริงของฮุนเซนใช่ไหมครับ ที่ว่าจริง ๆ แล้วมันอาจไม่ใช่ความขัดแย้ง ส่วนตัวกับตระกูลใดตระกูลหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลตั้งข้อสังเกตไว้อย่างเฉียบแหลมว่า เป้าหมายของฮุนเซนอาจไม่ใช่ตระกูลชินวัตรหรือความขัดแย้งส่วนตัวกับใครเป็นพิเศษอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการโจมตีผู้นำไทยทุกคน ที่ไม่ยอมเจรจาหรือไม่โอนอ่อนผ่อนตามเงื่อนไขที่เขาต้องการ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือคุณอนุทิน ซึ่งไม่ได้มีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือมีประเด็นขัดแย้งเก่าก่อนกับฮุนเซน แต่ก็ยังตกเป็นเป้าโจมตีเหมือนกัน
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วครับ หมายความว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็นผู้นำของไทย แล้วมีท่าทีแข็งกร้าว หรือไม่เล่นตามเกมของเขา ก็จะถูกโจมตีในลักษณะนี้ทันที ถ้าอย่างนั้นการที่คุณอนุทินไม่ได้ตอบรับสาร แสดงความยินดีจากคุณมาเน็ตในช่วงที่เข้ารับตำแหน่งใหม่ๆ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยหรือเปล่าครับ
หรือทอดไมตรีเพื่อเปิดช่องทางการเจรจา ในประเด็นที่ค้างคาอยู่ เมื่อคุณอนุทินเลือกที่จะไม่ตอบสนองในทางที่อีกฝ่ายคาดหวัง แต่กลับเลือกที่จะให้ความสำคัญกับกองทัพ และกระแสสังคมภายในประเทศมากกว่า มันก็เหมือนการส่งสัญญาณกลับไปว่า เราจะไม่คุยกันในเงื่อนไขเดิม การโจมตีที่เกิดขึ้นจึงอาจเป็นการตอบโต้ต่อท่าทีที่ไม่ยอมอ่อนข้อของผู้นำไทยคนปัจจุบันนั่นเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอเห็นภาพเกมการเมืองของฝั่งกัมพูชาที่ดูจะเดินหมากพลาดไปหน่อย ทีนี้เราขยับมาดูการตอบโต้ของฝั่งไทยบ้าง ท่าทีของคุณอนุทินที่แหล่งข้อมูลนำเสนอมานี่ดูจะตรงไปตรงมา แล้วก็แข็งกร้าวมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นภาพชัดเจนมากว่า คุณอนุทินเลือกที่จะไม่เดินเข้าสู่โต๊ะเจรจา แต่กลับให้สิ่งที่เรียกว่าไฟเขียวกับกองทัพแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟเขียวเต็มที่เลย
ค่ะ ในการจัดการสถานการณ์ตามแนวทางของกองทัพ ซึ่งก็สอดรับกับความต้องการของทั้งทหารและประชาชน ที่อยากเห็นความเด็ดขาดอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น เป็นการเลือกที่ตอบสนองต่อฐานเสียง และความรู้สึกของคนในชาติเป็นหลัก
ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้แม้จะถูกใจคนในประเทศ แต่ในบทวิเคราะห์ก็มีการตั้งข้อสังเกตเชิงวิพากษ์เกี่ยวกับชั้นเชิงทางการทูตอยู่หลายประเด็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เลยค่ะ มีการยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากสองกรณี กรณีแรกคือเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด คุณอนุทินออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า ไทยเป็นฝ่ายฉีกสัญญาหยุดยิงเอง ซึ่งแม้ในทางการเมืองภายในประเทศมันจะดูเหมือนการแสดงความกล้าหาญ แต่ในเวทีระหว่างประเทศมันอันตรายมาก เพราะเท่ากับเรายอมรับเองว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรง
แล้วในมุมมองของบทวิเคราะห์ ทางเลือกในการสื่อสารที่ดีกว่าควรจะเป็นอย่างไรครับ ในสถานการณ์แบบนั้น
คือการใช้ศิลปะทางวาทกรรมเพื่อพลิกสถานการณ์ค่ะ แทนที่จะบอกว่าเราฉีกสัญญาควรจะชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาว่ากัมพูชาต่างหากที่เป็นฝ่ายละเมิดสัญญาก่อน ด้วยการลักลอบเข้ามาวางกับระเบิดในพื้นที่พิพาท การสื่อสารแบบนี้จะเป็นการโยนความรับผิดชอบกลับไปให้อีกฝ่าย และสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของไทยในสายตาของประชาคมโลกทันที มันคือการช่วงชิงความได้เปรียบทางข้อมูลข่าวสาร ซึ่งสำคัญไม่แพ้การรบในสนามจริงเลยค่ะ
เป็นเรื่องของวาทศิลป์ทางการทูตโดยแท้เลยนะครับเนี่ยคำพูดแค่ไม่กี่คำสามารถเปลี่ยนสถานะจากผู้รุกรานเป็นผู้ป้องกันตัวได้เลย แล้วอีกกรณีหนึ่งล่ะครับที่เกี่ยวกับการเจรจาผ่านคนกลาง
กรณีที่สองก็ชัดเจนไม่แพ้กันค่ะ คือตอนที่มีนักข่าวถามว่าจะมีการพูดคุยกับคนกลางอย่างผู้นำมาเลเซีย หรือสหรัฐอเมริกาหรือไม่ คุณอนุทินตอบกลับไปในลักษณะที่ค่อนข้างแข็งกร้าวว่า ไม่ต้องมาคุยกับเรา ให้ไปคุยกับเขมร
อือหือ
ซึ่งคำตอบแบบนี้ในทางการทูตถือว่าเป็นการปิดประตูที่ค่อนข้างแรง และอาจสร้างความขุ่นเคืองให้กับประเทศที่สามที่พยายามจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยได้
ผมพอจะนึกภาพออกเลย มันเหมือนเป็นการปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใย และคำตอบที่มันเอ่อนุ่มนวลกว่า แต่ยังสามารถรักษาจุดยืนเดิมของเราไว้ได้ควรจะเป็นแบบไหนครับ
แหล่งข้อมูลได้เสนอทางเลือกในการตอบที่แสดงให้เห็นถึงชั้นเชิงทางการทูตที่ดีกว่าไว้นะคะ เช่น อาจจะตอบว่า เรายินดีที่จะพูดคุยเสมอค่ะ แต่ในกรณีนี้ดิฉันคิดว่าท่านควรจะไปเริ่มต้นพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาก่อน เพราะพวกเขาเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นสร้างปัญหานี้ขึ้นมา คำตอบในลักษณะนี้จะช่วยรักษาน้ำใจของฝ่ายที่สามไว้ทำให้เขารู้สึกว่าเรายังเปิดกว้าง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการตอกย้ำจุดยืนของเราอย่างสุภาพ ว่าไทยไม่ใช่ผู้ก่อเรื่อง มันคือศิลปะของการอ่อนนอกแข็งใน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับผู้นำประเทศ
มันน่าคิดนะครับว่าคำพูดแค่ประโยคเดียวของผู้นำสามารถเปลี่ยนให้ประเทศตัวเองจากผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้รุกรานในสายตาชาวโลกได้เลย นี่คือความกดดันมหาศาลของการเป็นผู้นำจริง ๆ การทูตนี่มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ ทุกคำพูดมีความหมายและส่งผลกระทบได้หมดเลยจริง ๆ งั้นเราขยับมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นในเวทีระหว่างประเทศกันบ้างครับ การกระทำของทั้งสองฝ่ายส่งผลต่อสายตาของนานาชาติอย่างไรบ้าง
ถ้าเราลองมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แหล่งข้อมูลได้เสนอแนะยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจเอาไว้ คือแทนที่ไทยจะเผชิญหน้ากับกัมพูชาโดยตรงแค่ สอง ประเทศ เราควรใช้กลไกทางการทูตเพื่อดึงนานาชาติเข้ามาเป็นแนวร่วม เพื่อสร้างแรงกดดันและโดดเดี่ยวฮุนเซนในเวทีโลก การมีพันธมิตรที่เข้าใจจุดยืนของเราจะสร้างความได้เปรียบอย่างมหาศาลเลยค่ะ
แล้วสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาที่มักจะมีบทบาทในความขัดแย้งระดับภูมิภาคเสมอ
จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูล ดูเหมือนว่าครั้งนี้ท่าทีของสหรัฐค่อนข้างจะแตกต่างจากในอดีต คือไม่ได้ดูเอ็นเอียงไปทางกัมพูชาเหมือนเคย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะปัจจัยและเรื่องอิทธิพลของจีนในกัมพูชาที่เพิ่มขึ้น นี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับฝ่ายไทยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันบทวิเคราะห์ก็ย้ำเตือนว่า ถึงแม้สถานการณ์จะดูเป็นใจ เราก็ไม่ควรแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวเกินไปต่อนานาชาติ โดยเฉพาะกับประเทศมหาอำนาจ
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจเรามากขึ้น
เพราะสมการอำนาจมันต่างกันค่ะ ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐมีผลกระทบต่อไทยในมิติอื่น ๆ อีกมากมาย ที่นอกเหนือไปจากเรื่องชายแดน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตรหรือแข็งกร้าวเกินไปต่อพวกเขาในวันนี้ อาจนำมาซึ่งแรงกดดันทางการเมือง หรือมาตรการกีดกันทางการค้าในอนาคตได้ เขาอาจจะหยิบยกประเด็นสิทธิมนุษยชน หรือประเด็นอื่น ๆ ขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับเราได้ การทูตจึงต้องมองการไกลเสมอ ต้องรักษาสมดุลระหว่างการตอบโต้คู่ขัดแย้งตรงหน้า กับการรักษาความสัมพันธ์กับผู้เล่นรายใหญ่ในเวทีโลกเอาไว้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ มันคือการชั่งน้ำหนักที่ละเอียดอ่อนมาก ระหว่างผลประโยชน์ระยะสั้น กับความมั่นคงในระยะยาว เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกบทวิเคราะห์นี้ในทุกมิติแล้ว เรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่ได้จากการพูดคุยกันในวันนี้สักหน่อยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการปะทะกันครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องของทหารยิงกันเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นผลพวงจากส่วนผสมที่ซับซ้อนมาก ตั้งแต่ปฏิบัติการทางทหารที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกขุ่นเคืองที่สะสมมานาน ความโกรธแค้นของประชาชนจากความสูญเสีย เกมการเมืองที่เดินหมากพลาดของผู้นำกัมพูชา ไปจนถึงแนวทางการทูตแบบขวานผ่าซาก ที่แม้จะถูกใจคนในประเทศ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงในเวทีโลก ทุกองค์ประกอบนี้มันเกี่ยวพันและส่งผลกระทบถึงกันทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นภาพที่ซับซ้อนและมีหลายมิติจริง ๆ ครับ ซึ่งก่อนจะจบการพูดคุยกัน ผมอยากจะชวนทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิด ซึ่งต่อยอดมาจากบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้
น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ คือบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์ และวาทศิลป์ของผู้นำในยุคปัจจุบันเป็นหลัก แต่เมื่อเรามองย้อนกลับไป จะเห็นว่าความขัดแย้งบริเวณชายแดนแห่งนี้ มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าใครจะขึ้นมามีอำนาจก็ตาม มันทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วมันกำลังสะท้อนถึงรากเหง้าของปัญหาที่มันใหญ่กว่าตัวบุคคลหรือรัฐบาลชุดปัจจุบัน และอะไรคือปัจจัยพื้นฐานที่ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง ระหว่างสองประเทศ ที่ทำให้ความตึงเครียดพร้อมจะปะทุขึ้นมาได้เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องขบคิดกันต่อไปครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในกัมพูชากันนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ระบบการปกครองของตระกูลฮุนเนี่ยกำลังยืนอยู่บนปากเวลเลย
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่เหมือนเป็นพายุที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทางเลยค่ะ ทั้งปัญหาภายใน แรงบีบจากนานาชาติ
ใช่เลยครับ คือแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์ได้น่าสนใจมาก มันชี้ให้เห็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ข้างใน
อืม
โดยเฉพาะในกองทัพ แล้วก็มีประเด็นเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ที่มันกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่เอ่อตระกูลฮุนสร้างขึ้นมาเอง แล้วตอนนี้มันกำลังจะระเบิดใส่ตัวเอง
แปลว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย
เชื่อมกันหมดเลยครับ แยกไม่ออกเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะ ว่าสถานการณ์ที่หลายคนมองว่าเป็นเฮือกสุดท้ายของระบบฮุนเซนเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แล้วภาพข้างหน้าของกัมพูชาจะเป็นยังไง
ครับ สิ่งที่น่าทึ่งคือการเชื่อมโยงของปัญหาเนี่ยแหละครับ มันเหมือนโดมิโนที่รอวันล้มเลย ตั้งแต่เรื่องอาวุธเก่าๆในกองทัพไปจนถึงเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเกมของมหาอำนาจที่กำลังเปลี่ยนไป ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่โดมิโนตัวแรกเลยดีกว่า สภาพภายในของระบอบเอง โดยเฉพาะเรื่องกองทัพ ที่มีการวิเคราะห์ว่านี่อาจจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้าย มันมีสัญญาณอะไรบ่งชี้ถึงความอ่อนแอที่ว่านี้บ้างคะ
สัญญาณที่ชัดที่สุดเลยนะครับ มาจากสภาพยุทโธปกรณ์เลย
อ๋อ เรื่องอาวุธ
ใช่ครับ แม้เราจะเห็นภาพข่าวการสวนสนามที่ดูยิ่งใหญ่ แต่ถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียดของอาวุธที่ใช้เนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเหมือนเอ่อฉากหน้าที่ซ่อนความกลวงไว้ข้างใน
พอพูดว่าล้าสมัยนี้มันเก่าขนาดไหนคะ คือแค่ตกรุ่นไป สิบยี่สิบ ปีหรือว่า
เก่ากว่านั้นเยอะมากครับ อย่างรถถังหลักที่เห็นวิ่งวิ่งกันอยู่นี้คือรุ่น ที ห้าสิบห้า
ที ห้าสิบห้า เดี๋ยวนะคะ นั่นมันเทคโนโลยีสมัยสงครามเกาหลีเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่เลยครับ สมัยนั้นเลย ในเอกสารบอกว่ามีในครอบครองกว่า หกร้อย คัน แต่แหล่งข้อมูลเราชี้ว่าที่ใช้งานได้จริงอาจจะเหลือแค่ประมาณ สองร้อย กว่าคันเท่านั้นเอง
โห นี่มันเหมือนเอารถจากพิพิธภัณฑ์มาวิ่งในสนามรบยุคใหม่เลยนะคะ แล้วนอกจากรถถังล่ะคะ อย่างอื่นเป็นยังไงมั่ง
สภาพไม่ต่างกันเลยครับ เครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่ามากแล้วเหมือนกัน
อืม
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือแหล่งข้อมูลเขาตั้งคำถามถึงที่มาของอาวุธใหม่ๆ ที่พอจะดูทันสมัยขึ้นมาหน่อย อย่างโดรนทิ้งระเบิด ว่ามันอาจจะไม่ได้มาตามช่องทางปกติแบบรัฐต่อรัฐ
หมายความว่ายังไงคะ ไม่ได้ซื้อขายกันตามปกติ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมาจากเงินสแกมเมอร์ครับ
เดี๋ยว เงินสแกมเมอร์ นี่หมายถึงเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเป็นจริง มันก็คือการฟอกเงินผ่านยุทโธปกรณ์ของกองทัพดีๆ นี้เอง
โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องคอร์รัปชันแล้วนะคะ แต่มันหมายถึงความมั่นคงของชาติ อาวุธของกองทัพอาจจะถูกซื้อมาด้วยเงินจากเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ
ถูกต้องครับ มันเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ ที่ทำให้ต่างชาติสามารถใช้เป็นเหตุผลในการแทรกแซงได้เลย
ค่ะ
มันสะท้อนภาวะบีบคั้นที่ว่าต้องระดมทุกอย่างที่มีออกมาสู้ ไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็ตาม ซึ่งภาพแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำความเปราะบางภายในได้ชัดเจนมาก
เรื่องเงินสแกมเมอร์นี่มัน มันเหมือนดาบสองคมเลยนะคะ จากที่เคยเป็นแหล่งรายได้ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนเชื้อมูลที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง แล้วมันย้อนกลับมาทำร้ายระบอบฮุนเซนได้ยังไงอะคะ โดยเฉพาะกับจีนที่เคยหนุนหลังมาตลอด
ครับ เพื่อจะเข้าใจจุดนี้เราต้องย้อนไปดูความสัมพันธ์ของฮุนเซนกับจีนสักหน่อย เมื่อปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นฮุนเซนนี่ถือเป็นมือไม้สำคัญของจีนในอาเซียนเลย
อ๋อ
ถึงขนาดยอมทำให้การประชุมสุดยอดอาเซียนล่ม ไม่มีแถลงการร่วมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพื่อช่วยจีนในประเด็นทะเลจีนใต้
จำได้เลยค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก เป็นการแสดงพลังของจีนผ่านกัมพูชาอย่างชัดเจน แล้วแล้วอะไรมันเปลี่ยนไปล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือหลังปี สองพันสิบสาม ครับ จีนเปิดตัวนโยบาย Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ
ค่ะ บี อาร์ ไอ
ซึ่งยุทธศาสตร์นี้ต้องการความร่วมมือจากทุกประเทศในอาเซียน ไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง ฮุนเซนกลับทำในสิ่งที่สวนทางกับผลประโยชน์ระยะยาวของจีน
สวนทางยังไงคะ
แทนที่จะช่วยสร้างเสถียรภาพ เขากลับเปิดบ้านให้กลุ่มทุนสีเทา องค์กรอาชญากรรมจากจีน เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์ขนาดใหญ่ในกัมพูชา
อ้าว
ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ กลุ่มพวกนี้ไม่ได้มาแค่ตัว แต่ยังสร้างเครือข่ายแล้วก็มีกองกำลังติดอาวุธของตัวเอง ที่เรียกว่า บี เอส คิว ขึ้นมาด้วย
บี เอส คิว มันคืออะไรคะ ฟังดูเป็นเรื่องเป็นราวกว่าแค่แก๊งทั่วไปนะคะ
มันก็คืออย่างนั้นเลยครับ บี เอส คิว ย่อมาจาก Belt and Road Security Qualification มันเหมือนเป็นกองทัพส่วนตัวของกลุ่มทุนสีเทา ที่อ้างชื่อโครงการของรัฐบาลจีนมาบังหน้า
อ๋อ แอบอ้าง
ใช่ครับ แต่ปฏิบัติการจริงเพื่อคุ้มครองธุรกิจผิดกฎหมายของตัวเอง มันเลยกลายเป็นว่าฮุนเซนได้สร้างรัฐซ้อนรัฐ ที่จีนเองก็คุมคลุมไม่ได้ขึ้นมาในประเทศ
เข้าใจแล้วค่ะ คือจากคนที่เคยเป็นสินทรัพย์สำคัญของจีน กลายเป็นตัวสร้างปัญหาที่จีนต้องเข้ามาจัดการเสียเอง
ถูกต้องครับ ผลก็คือตอนนี้การปราบปรามสแกมเมอร์กลายเป็นวาระเร่งด่วนระดับนานาชาติ ที่มีจีนเป็นหัวหอกสำคัญด้วยซ้ำ
แล้วเป้าหมายก็พุ่งตรงมาที่กัมพูชา
ใช่ครับ และมันไม่ได้กระทบแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่มันกำลังสั่นคลอนไปถึงรากฐานอำนาจของตระกูลฮุนเลย เพราะเครือข่ายเหล่านี้มันโยงใยกับผู้มีอำนาจในระบอบอย่างปฏิเสธไม่ได้
เหมือนกำแพงเมืองด้านหนึ่งเริ่มมีรอยร้าวเพราะคนที่เคยไว้ใจนี่เอง ทีนี้มาดูแรงกดดันจากอีกฝั่งบ้างค่ะ โลกตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา เขากำลังบีบเกมนี้ยังไงคะ
ถ้าจีนใช้ไม้แข็งแบบเงียบๆสหรัฐก็มาแบบเปิดหน้าเลยครับ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เฉียบคมมาก คือการใช้มาตรการคว่ำบาตรผ่านบัญชีดำครับ
Blacklist
แต่ที่น่าสนใจคือไม่ได้เล็งไปที่ตัวหุ่นเซนตรงๆ แต่พุ่งเป้าไปที่บุคคลรอบข้าง ซึ่งเป็นเสาค้ำอำนาจของระบอบทั้งหมด
อ๋อ เป็นการตัดแขนตัดขาว่างั้นเถอะ ในบัญชีดำมีใครที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
มีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยครับ คนที่โดดเด่นที่สุดคือเตียเซฮา
เดี๋ยวนะคะ เตียเซฮานี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันเลยนี่คะ ลูกชายของเตียบัน โห นี่มันแรงมากนะ
แรงมากครับ
การที่สหรัฐขึ้นบัญชีดำคนที่คุมอำนาจกองทัพโดยตรง มันแทบจะเป็นการประกาศไม่ยอมรับรัฐบาลไกลๆเลย
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่คนเดียว ยังมีรายชื่อลูกๆของเตียบัน และก็ซอเข่ง ซึ่งเป็นสองตระกูลอำนาจเก่า ยังมีเตียวิน น้องชายของเตียบัน ที่เคยเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ
ค่ะ
และที่สำคัญคือมีชื่อนายทหารระดับสูงอีก สิบสอง คน ที่เป็นขุนศึกคู่ใจของฮุนเซนอยู่ในลิสต์นี้ครบเลย
นี่มันไม่ใช่แค่การตัดแขนตัดขาแล้วนะคะ แต่มันคือการรื้อโครงสร้างเครือข่ายอำนาจเลยนะทำให้คนเหล่านี้ทำธุรกรรมทางการเงินหรือเดินทางไปไหนมาไหนได้ลำบาก เป็นการโดดเดี่ยวแกนกลางของระบอบอย่างสมบูรณ์
ถูกต้องครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า โลกตะวันตกมองว่าระบอบนี้เชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรม และพวกเขาจะไม่ยอมรับมันอีกต่อไป
กำลังถูกปิดล้อมจากทุกทิศทางแบบนี้ มันก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายต่อต้านเคลื่อนไหวพอดี มีความเคลื่อนไหวอะไรจากฝั่งของสมรังสีบ้างคะ
ฝ่ายต่อต้านก็ฉวยจังหวะนี้เคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจมากครับ คือการออกแถลงการณ์ในนามรัฐบาลอิสระกัมพูชา โดยมีสมรังสีเป็นผู้นำ ซึ่งเนื้อหานิดดุเดือดมาก
ค่ะ เนื้อหาหลักๆเขาว่าไว้อย่างไรบ้างคะ
สรุปข้อกล่าวหาหลักได้ สาม ข้อครับ ข้อแรกคือกล่าวหาว่าตระกูลฮุนใช้ทหารและประชาชนเป็นโล่มนุษย์
โล่มนุษย์
ครับ เพื่อเปิดช่องให้กองทัพไทยโจมตีเข้ามาในกัมพูชาได้ ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก
ข้อกล่าวหาเรื่องโล่มนุษย์นี่มันกระทบความชอบธรรมในการเป็นผู้นำกองทัพโดยตรงเลยนะ
ใช่ครับ ข้อที่ สอง คือกล่าวหาว่าระบอบหุ่นกำลังปกป้องเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ทั้งสแกมเมอร์ ยาเสพติด การฟอกเงิน
อืม
และข้อสุดท้าย พวกเขาสรุปว่า เมื่อผู้ปกครองหันไปปกป้องอาชญากร ก็เท่ากับประกาศตัวเป็นศัตรูกับประชาชนของตัวเอง
โห แรงมาก แล้วข้อเรียกร้องของเขาล่ะคะ ต้องการอะไร
ข้อเรียกร้องก็ตรงไปตรงมาครับ คือเรียกร้องให้ทหารและประชาชนสามัคคีกัน เพื่อยุติการปกครองของตระกูลหุ่น และให้ร่วมมือกับนานาชาติ เพื่อกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรให้หมดไป
การประกาศจัดตั้งรัฐบาลซ้อนแบบนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์กัมพูชาไหมคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะแหล่งข้อมูลเราเปรียบเทียบไว้เลยว่า นี่คือรัฐบาลพลัดถิ่น ชุดที่ สอง ในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชา
อ๋อ มีชุดแรกด้วย
ครับ ชุดแรกก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่มีทั้งเจ้านโรดมสีหนุ ซอนซาน แล้วก็เขมรแดง เพื่อต่อสู้กับรัฐบาลเฮงซัมริน ที่เวียดนามหนุนหลังอยู่
แปลว่านี่ไม่ใช่แค่การออกแถลงการลอยๆ แต่เป็นการเดินเกมตามยุทธศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ แล้วรัฐบาลพลัดถึงชุดแรกนั้นประสบความสำเร็จแค่ไหนคะ
ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอย่างกว้างขวางเลยครับ ถึงขนาดได้ที่นั่งในสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ด้วยซ้ำ
โอ้โห
ดังนั้นการเคลื่อนไหวของสมรังสีครั้งนี้ จึงอาจเป็นการใช้โมเดลในอดีตมาเป็นต้นแบบ เพื่อสร้างความชอบธรรม และแรงสนับสนุนจากต่างชาติอย่างเป็นรูปธรรม
โอเคค่ะ พอเราเอาทุกอย่างมาวางบนโต๊ะด้วยกัน ทั้งกองทัพที่ข้างในอาจจะกลวงกว่าที่เห็น แรงกดดันจากจีนที่เปลี่ยนไป การคว่ำบาตรของสหรัฐ แล้วก็การลุกขึ้นมาของฝ่ายต่อต้าน ฉากทัศน์สุดท้ายที่อาจเกิดขึ้นได้คืออะไรคะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีวิเคราะห์ไว้อย่างแหลมคมว่า เป้าหมายสูงสุดของการกดดันทั้งหมดนี้ โดยเฉพาะการปราบสแกมเมอร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การปราบอาชญากรรม แต่คือการล้มล้างตระกูลหุ่น
ล้มล้างเลยเหรอคะ แล้วขั้นตอนที่จะไปถึงจุดนั้นที่คาดการไว้คืออะไรบ้างคะ
มีสองขั้นตอนหลักๆ ที่คาดการไว้ครับ ขั้นแรกคือการตีตราหรือ branding
ตีตรา
คือนานาชาติจะร่วมกันสร้างฉันทามติว่า ระบอบฮุนเซนเป็นระบอบอาชญากรที่สนับสนุนการฟอกเงิน และเครือข่ายผิดกฎหมาย ซึ่งจะนำไปสู่การอายัดทรัพย์สินของตระกูลฮุน และคนใกล้ชิดทั้งหมดที่อยู่นอกประเทศ
ซึ่งก็สอดคล้องกับบัญชีดำของสหรัฐที่ออกมาแล้ว มันคือการปูทางไปสู่ขั้นตอนนี้
ถูกต้องครับ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเดียวกัน และขั้นตอนที่ สอง ที่จะตามมา คือการสนับสนุนฝ่ายต่อต้านอย่างเป็นทางการ
อืม
หากมหาอำนาจตกลงกันได้ ก็อาจจะให้การรับรองรัฐบาลของสมรังสีอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งแหล่งข้อมูลใช้คำว่าอาจจะเป็นวันดีเดย์ที่สมรังสีจะได้กลับประเทศ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรสำคัญที่สุด คือการเจรจาของมหาอำนาจสินะคะ โดยเฉพาะสหรัฐกับจีน ว่าจะเห็นตรงกันเมื่อไหร่ว่าถึงเวลาแล้ว
ใช่เลยครับ จังหวะและท่าทีของมหาอำนาจคือปัจจัยชี้ขาดของฉากทัศนะสุดท้ายนี้อย่างแท้จริง
ฟังดูแล้วเหมือนบ้านที่เสาหลักทุกต้นกำลังถูกปลวกกินจนพรุนไปหมดเลยนะคะ ทั้งเสาด้านความมั่นคง การต่างประเทศ เศรษฐกิจ แล้วก็มีคนเตรียมบ้านหลังใหม่รออยู่ข้างนอกแล้ว เป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมากจริง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงและส่งผลกระทบถึงกันหมด จนทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามถึงอนาคตของระบอบนี้อย่างจริงจัง
ๆ ซึ่งก็นำเรามาสู่ช่วงสุดท้ายพอดี มีประเด็นอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อไหมคะ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ในแหล่งข้อมูลครับ เขากล่าวถึงความเป็นไปได้ของการทะลุทะลวง Single Gateway ของกัมพูชา
ก่อนจะไปถึงคำถามนั้นคำว่า Single Gateway ที่พูดถึงสำหรับคนฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคยมันคืออะไรนะคะ
มันคือระบบที่รัฐบาลพยายามควบคุมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนทั้งประเทศ ให้ผ่านประตูทางออกเดียว เพื่อที่จะสามารถสอดส่องแล้วก็เซ็นเซอร์ข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อ
แต่แหล่งข้อมูลตั้งข้อสังเกตว่า ในยุคนี้มันแทบจะเป็นไปได้ไม่ได้แล้ว และมีความเป็นไปได้สูงที่ประชาชนทั่วไปในกัมพูชาจะรับรู้ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ยังไม่สามารถแสดงออกได้เพราะความกลัว
น่าสนใจมากค่ะ
ดังนั้นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของสถานการณ์นี้ จะมาจากแรงกดดันมหาศาลของมหาอำนาจภายนอก หรือจะมาจากพลังเงียบภายในประเทศ ที่กำลังรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จะปะทุขึ้นมาเองครับ